หกลัคนาราศีต่อไปนี้ครับเมื่อดาวพุธยกย้ายวาจาเป็นทรัพย์พูดจาเป็นเงินเป็นทองลัคนาราศีพฤษภครับมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภบุตรบริวารการจะไหว้วานผู้ใต้บังคับบัญชาให้ทำอะไรให้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ทุกอย่างครับลัคนาราศีมิถุนครับเป็นจังหวะที่ดีในการพูดจากันปรับความเข้าใจสำหรับใครที่เพิ่งทะเลาะกับคนในครอบครัวและใครที่กำลังมองในเรื่องของทรัพย์สินบ้านรถยนต์มีโอกาสที่คุณจะได้ด้วยลัคนาราศีมีนครับจังหวะดีเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ความรักหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนคู่สัญญาการเจรจาติดต่อประสานงานการเซ็นสัญญาต่างๆประสบผลสำเร็จครับลัคนาราศีธนูเป็นช่วงที่การงานพุ่งถึงขีดสุดนะครับใครที่ตกงานมีสิทธิ์ที่จะได้งานตามที่คุณต้องการใครที่กำลังรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่คุณจะสำเร็จสุขสมหวังนะครับลัคนาราศีกันครับปังทั้งเรื่องงานปังทั้งเรื่องคู่เรื่องเงินเงินทองทองอาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างครับแต่ว่าไม่เหลือบากกว่าแรงคุณสามารถที่จะบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ใครทำการค้าการขายซื้อมาขายไปเป็นคนกลางตัวแทนในหน้าถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสุดยอดเลยครับและลัคนาราศีพิจิกครับโดดเด่นที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของโชคลาภรายได้นะครับโดยเฉพาะโชคลาภที่เป็นลาภลอยคุณมีโอกาสได้โชคลาภจากความเป็นความตายโชคลาภทางไกลโชคลาภจากต่างประเทศหรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยลองซื้อสลากติดๆไว้สักหน่อยก็ไม่เสียหายนะครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกครับ